เสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ใจทั้งมวล อยู่ในร่วมมา รักสมัครคีไทยรักสมุข และทึกโลไม่ขา เอกราชะไม่ให้ใครคุกคี สละเลือดทุกชาติ พี พลังประเทศของไทยที่มีชัยชโย
โอเค
สวัสดีครับ ผมวัสุบุตรสุวรรณครับ เลขที่2 KG 3/1 วันนี้ผมจะมาร้องเพลงชาติให้ทุกคนฟังเองนะครับ เริ่มแล้วนะครับ เราถึงเลือดชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยดุส่วน หนึ่งเมื่อวงทงไว้ ไทยนั้น
สวัสดีค่ะ เด็กชื่อเด็กหญิงสรันพัฒน์ศรีมาชัย เลขที่ 22 KG 3/1 วันนี้เราจะมาร้องเพลงชาติกันนะคะ ประเทศไทยรวมเลือดชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ในทุกมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสามัคคีไทยรักสงบแต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติพรี ประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อกิตพันธ์รักเมืองครับ อันนี้เราจะมาร้องเพลงชาติไทยกันครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เทประชารัฐ ประไทยไทยทุกส่วน อยู่มาลงคงไว้ในเมือง อยู่ให้ลูกมา รักสมังคีไทยนี่รักสงบ แต่ถ้ารบไม่ขา เอกราชจักมีไหมให้คงที สลาดเมืองคกได้ที่ชาติ ถ้าเลิกกันเอกไทยถึงนี้ดูชัยชโย สวัสดีครับ
ครับ ผมชื่อเรือพลใจโยอยู่ห้อง KG 3/1เลขที่ 15 ครับ วันนี้ จะมาร้องเพลงชาติกันครับ ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐประไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคง ไม่ได้ทั้งมวล อยู่ดำรง ไม้ รักสมัคร คีใจนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุก อย่างเป็นอย่างดี เพื่อเลิศเจตไทยกวีพิชัยชโย สวัสดี
ชาติไทย รัฐ ไทยทุกทางทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ในทั้งวัน อยู่ดำรงไว้ พระสมาธิไทยเพื่อสงบ แค่เสียไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี อย่าเมื่อก็ว่าใคร ชโย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายถักปนนท์ชูแสงสี เลขที่ 4 ครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงชาติไทยครับ ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล รวมหมายรักสมัครคีไทยนี่รักสงบ แต่เคารพไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ค่ายของที สละเรือทุกชาติชาติพลี พระเริงเทศไทยทวีมีชัยชโย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพุทธราชธานีครับ ชื่อเล่นชื่อน้องวการครับ อยู่ชั้น KG3/1 ครับ เลขที่ 14 ครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงชาติไทยครับ ไปฟังกันเลยครับ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ประเทศล้วนไม้ รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่เครื่องรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเพื่อชาติพลี พระเริงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย จบไปแล้วนะครับ กับร้องเพลงชาติไทย เสร็จแล้วครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเลียดาพิคุณนะคะ เลขที่ 19 ค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องเพลงชาติค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ประเทศไทยลมหนาจะไทย เป็นประชารัฐ ประไทยนุ่นนายดุกส่วน หลวงลงคงไว้นายได้เงาน เงยในล่วงนา ทับสมาธิ เพกหายได้รับสมบ แต่ได้รับประชา เทวราทำให้ให้ลูกที เหนือไม่ลงลงนาลาตาดี ในโลกประเทศไทยนั้นไม่มีชาชโย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนภัสนิชาเพชรสุวรรณค่ะ ชื่อเล่นว่าเลย่าค่ะ วันนี้เราจะมาร้องเพลงชาติประเทศไทย รวมเนื้ ชาติไทย เป็นประชารัฐไทยไทยทุกส่วน อยู่ดลงตรงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยที่ด้วยไม้ รักสมัคคีไทยมีรักสงบ แต่ลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงคี สละเอื้อทุกยาประชาพี เพื่อประเทศไทยทวีไม่ใช่ทโย
ผมชื่อเด็กชายกรเวียนกุล KG 3/1เลขที่ 5 วันนี้ผมจะมา ร้องเพลงชาติไทยครับ ประเทศชาติไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐของไทยของไทยทุกส่วน โลกของลงไว้ได้ทั้งมวลด้วยลวดไม้ ทับสมัคร คิดแค่ได้รับสมุก แต่นรกไม่ขาดเอกราชจำไทยนาที ตลาดจะเรียกตัวใหญ่ พระราชเทศไทยทวีพิชัยชโย
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อราชาราศีครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงชาตินะครับ ประเทศไทยรวมทั้งร่างกายไทย มีความรัก ปัจจัยอะไรทุกส่วน เขาลงลงไว้แต่ทุกวัน อยู่กันเรื่องมา รักสะบัน ที่ไทยที่รักสงบ แต่สงบไม่ขาด เอกราชจะให้ทุกสิ่ง ประชารัฐ ประชารัฐ เพื่อประชาชน ใช่ใช่ ขอบคุณครับ
Very good. ต่อมาค่ะ น้องลูกว่า น้องลูกว่าจ๋าสระสระ Very good. สระสระ อี อีสระสระ Very good. สระอีมีหนึ่งขีดแบบนี้เขียนอยู่ข้างบนพยัญชนะ สมมุติว่าใบหน้าที่เธอเป็นพยัญ
What is the answer? 6. Okay, the answer is 6. Very good. Now, another one. How many books are there? How many books are there? Let's count all together. 1, 2, and 3. So there are 3 books. Take away 1 book. 3 minus 1 equals, what is the answer?